รอบนี้เป็นรอบ night life ค่ะ รอบสุดท้ายของวันนะ เราจะมีกันทั้งหมด สี่ รอบ ก็รอบนี้เป็นรอบสบายๆ แต่ว่าในส่วนของเมนูอาหารก็จะเบาลงมานิดนึงนะคะ ไม่หนักหน่วงเหมือนดินเนอร์นะ เดี๋ยวขึ้นไปดูแล้วเดี๋ยวมิงจะบอกว่าเราจะเสิร์ฟอะไรกันสำหรับวันนี้นะคะ ทุกท่านไม่แน่ใจว่ามี fix ที่มาไหมคะพี่ ที่นั่งจะเป็น สี่ กับ สอง นะ แจ้งไว้อย่างนี้ก่อนนะ และด้านบนนี้ก็จะมีคุณน้ำตาลค่ะคุณแป้งแล้วก็คุณนัทนะดูแลในส่วนของการเสิร์ฟเมนูอร่อยให้กับทุกท่าน
ขออนุญาตนะคะบริการไฟเย็นเช็ดมือค่ะ
ด้านล่างก็จะมีคุณแทนคุณบอมนะคุณแม็กซ์ค่ะดูแลในส่วนของเมนูอาจจะมาจาก
ขออนุญาตนะคะบริการไฟเย็น
การ นั่งรถก็เป็นได้ และนี่คือคลองผดุงกรุงเกษมค่ะ คลองขุดเพื่อการขยายพระนครในสมัยรัชกาลที่สี่ ความยาวของคลองนี้จะอยู่ที่ประมาณ ห้า กิโลเมตร สามารถใช้เรือโดยสารสาธารณะนั่งได้ไปถึงเทเวศเลยนะ มีท่าประมาณ สิบ ท่าด้วยกันนะคะ และทางด้านขวามือของตัวรถหลังจากเลี้ยวซ้ายมาเนี่ยค่ะ ขวามือจะเห็นเป็นโดมสไตล์อิตาเลียนผสมผสานกับสถาปัตยกรรม
ขออนุญาตค่ะ
รูปแบบเรเนซองส์นะนี่คือสถานีรถไฟแห่งแรกของคนไทยเลยสร้างตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่ห้ามีรูปแบบเดียวกันกับสถานีรถไฟของกรุงแฟรงก์เฟิร์ตประเทศเยอรมนีนะนี่คือสถานีรถไฟที่กำลังจะถูกเปลี่ยนเป็นพิพิธภัณฑ์รถไฟค่ะและจะย้ายชุมทางทั้งหมดไปไว้ที่บางซื่อนะ ราวๆเดือนพฤศจิกายนค่ะน่าจะได้ย้ายไปแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะข้ามสะพานเจริญสวัสดิ์กันนะนี่คือยังอยู่ในย่านของคลองผดุงกรุงเกษมอยู่ทางด้านขวามือเนี่ยแหละค่ะเขาจะเริ่มท่าแรกที่ท่าหัวลำโพงนะก็จะไปที่ท่านพวงศ์ยาวไปที่สะพานยศเสหรือสะพานกษัตริย์ศึกนะหลังจากนั้นก็จะตรงไปที่เทเวศนะคะ เรากำลังจะเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนที่มีขนาดสั้นๆนะถนนมิตรภาพไทยจีนค่ะถนนเส้นนี้จะพาเราไปชมกับ เนี่ยค่ะซ้ายมือของตัวรถจะเป็นวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารหรือแต่เดิมเขาเรียกว่าวัดสามจีนเกิดจากชาวจีนสามท่านร่วมกันบริจาคที่ดินแล้วสร้างขึ้นมาเป็นวัดค่ะ นะด้านบนของตัวอาคารที่ปัจจุบันเป็นอาคารหินอ่อนคือพื้นที่ในการประดิษฐานหลวงพ่อทองคำขนาดใหญ่ที่สุดในโลกน้ำหนักถึง ห้าจุดห้า ตันนะสร้างในสมัยสุโขทัยค่ะและเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะ นี่คือพระพุทธสุโขทัยไตรมิตรนะพระพุทธรูปที่มีความสวยงามนะเป็นลำดับต้นๆเลยเพราะว่าสร้างในสมัยสุโขทัยเป็น อยู่ด้านหน้าขวามือนี่แหละค่ะ แต่เดิมเราจะเรียกตรงนี้ว่าวงเวียนโอเดียนหรือว่าวงเวียนน้ำพุนะก็เปลี่ยนเป็น จุดซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติค่ะครบรอบพระชนมพรรษาในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ด้านนี้จะเป็นชื่อซุ้มประตูภาษาไทยค่ะส่วนอีกด้านหนึ่งจะเป็นตัวอักษรภาษาจีนมีความหมายว่าทรงพระเจริญยิ่งยืนนานเป็นฝีพระหัตถ์ของกรมสมเด็จพระเทพนะอีกด้านหนึ่งของซุ้มประตูค่ะ ก็เป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ท่านที่เขียนขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระบิดานะในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สำหรับเมนูในวันนี้นะเราจะเริ่มกันที่เมนูอร่อยนะจากย่านแปลงนามค่ะนะอีกด้านหนึ่งของถนนเจริญกรุงนะของเยาวราชค่ะ นี่คือเจ๊เองนะเจ้าอร่อยของหมูสะเต๊ะค่ะที่น้ำจิ้มนี่อร่อยมากนะแล้วก็จะมีในส่วนของอาจารย์ที่ สดชื่นจี๊ดจ๊าดเสิร์ฟให้กับคุณคุณพร้อมกับพริกเหลืองนะตัวจริงของหมูสะเต๊ะต้องเป็นพริกเหลืองนะคะอีกสักครู่หนึ่งจะเสิร์ฟไปที่โต๊ะนะ นี่คือเมนูแรกค่ะเป็น starter ของเราแล้วก็เมนูที่สองจะเป็นก๋วยจั๊บบนถนนเส้นนี้แหละค่ะร้านอร่อยสี่ปีซ้อนเลยสำหรับนายอ้วนนะ ร้านมิชลินสตาร์ค่ะที่สำหรับร้านนายอ้วนนะปีนี้เขาก็ไม่พลาดในส่วนของมิชลินนะสำหรับร้านนี้นะคะ ส่วนเมนูที่สามเราจะไปรับ จากเตาเลยนะที่ร้านทิพย์สมัยผัดไทยประตูผีค่ะที่สอบถามมาทุกท่านแพ้กุ้งกุ้งแห้งถั่วลิสงหรือเปล่านะเพราะว่าเส้นเขาจะผัดกับมันกุ้งด้วยถ้าแพ้ปุ๊บนี่อดตั้งแต่เส้นแล้วค่ะต้องโดนกินเจแน่ แต่ถ้าไม่แพ้เยาวราชแล้วซ้ายมือเนี่ยคุณสามารถมาพลัดเซลสำหรับข้าวต้มปลาของคุณได้เลยนะอยากได้กี่ร้อยก็บอกอาแปะเขาจะมีทั้งตัวที่เป็นเต่าเต้ยนะปลาจระเม็ดดำค่ะหรือว่าจะเป็นกุ้งตัวโตๆกุ้งสดนะหรือว่าจะเป็นหอยนางรมสดนะบางท่านเก่งนะพลัดเซลตัวเองไปได้ถึง ห้าหกร้อย บาทสำหรับหนึ่งชามของข้าวต้มนะแปะคนนี้เขาจะเคยอยู่ที่แปลงนามถนนแปลงนามมาก่อนนะปัจจุบันก็ย้ายมาอยู่ข้างนอกนี้ติดกับอาอีหวานเย็นตรงนี้ค่ะนะ ตอนนี้เราอยู่ในย่านถนนเยาวราชเรียบร้อยเลี้ยวมาจากหัวมังกรนะเดี๋ยวให้น้องๆเสิร์ฟในส่วนนะ อ่านี่คือร้านหลงโถค่ะร้านนี้เขาจะดังในส่วนของอ่าติ่มซำต่างๆนะซาลาเปามีทุกแบบเลยค่ะทั้งแบบทอดแบบหม้อดินนะฮะอาจะมีในส่วนของหมูกรอบนะแล้วก็จะมีไข่ไข่แดงดองซีอิ๊วด้วยนะ ทรงพระเยาว์นะ พระองค์ท่าน ทรงครองสิริราชสมบัติตั้งแต่มีพระชนมายุเพียงสิบห้าพระพรรษาค่ะนั่นคือที่มาของคำว่าสีเขียวสีแดงนะบนถนนเยาวราชจะเป็นแบบนี้ขวามือของตัวรถนะคะ ก็สังเกตว่าเราจะทานร้านไหนนะเรื่องจากร้านที่มีโต๊ะนี่แหละค่ะ เพราะว่าซีฟู้ดที่เขาจำหน่ายเนี่ยรสชาติน่าจะใกล้เคียงกันเลยแม้กระทั่งซีฟู้ดด้วยนะก็ดูจากโต๊ะที่ว่างนี่แหละค่ะแล้วก็เข้าไปนั่ง อีกสักครู่หนึ่งเลยจากตรงนี้มาค่ะกรุงไทยเห็นแล้วนะซ้ายมือนี่คือออมสินนะข้างหน้าคือร้านขนมปังไส้ทะลักนะ ก็แล้ว นมหมีที่เราเคยทาน เพื่อคนที่คุณรักเนี่ยเอามาปั่นแล้วก็เป็นเมนูใหม่ของเยาวราชกำลังฮิตกันอยู่นะ สลับกับเกาลัดค่ะที่จะมี สลับไปท้องมังกรนะย่านที่มีการกระจุกตัวของพื้นที่เฉพาะร้านทองเนี่ยมามีมากกว่า ยี่สิบ แบรนด์แล้วนะแล้วก็ยิ่งวันนี้ค่ะราคาลงไปที่ สองหมื่นสี่พัน กว่าๆนะทำให้แน่นทุกร้านเลยค่ะนะ ก็สามารถมาซื้อหาเพิ่มเติมกันได้นะน่าจะยังอยู่ในราคานี้อยู่อีกวันสองวันได้นะ ถ้า ทุกท่านนะน่าจะ เขาใช้พระยศของรัชกาลที่สามก่อนจะขึ้นครองราชย์เรียกว่ากรมหลวงเจษฎาบดินทร์นะ ถ้าคุณมองไปตามซุ้มประตูก็จะเห็นตุ๊กตาจีนที่มันบอกว่าเราเรียกในประเทศไทยค่ะด้านบนถ้าเล็งดีๆจะเห็นเป็นสีเขียวนะพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณสามเสียนกับด้านล่างจะเป็นพระนารายณ์ทรงครุฑยุดนาคนะนี่คือพื้นที่ของการประดิษฐ์จะอยู่ด้านหลังพระวิหารอีกทีหนึ่งนะ นี่คือที่ตั้งที่ในพระวิหารจะเป็นพระศรีสั พระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพมองตรงเข้าไปก็จะเห็นเป็นบรรยากาศของพระบรมมหาราชวังค่ะ ซึ่งวันนี้นะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะรัชกาลปัจจุบันก็เสด็จเปลี่ยนเครื่องทรงนะพระแก้วมรกตด้วยจากฤดูหนาวเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วนะคะในปัจจุบัน ขวามือของตัวรถคันนี้คือท่าเตียนนะ บางท่านจะเข้าใจว่าท่าตรงนี้มียักษ์ตีกันใช่ไหมเตียนเลยนะ